สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมสายแข็งทีวีนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเกม Team Fortress สอง นะฮะหรือ ที เอฟ สอง เรียกสั้นๆนะฮะ ก็ โหลดมาสองวันละ เล่นศึกษาอยู่นะฮะก็ พอไปได้ถูๆไถๆไปนะฮะ ก็มันถามว่ามันหนุกไหมมันก็หนุกนะ หนุกตอนมันฆ่าอย่างเงี้ย ทำไมมันฆ่าง่ายจังวะ ปกติมันไม่ยืนให้กูฟันนั่นนะ นะก็ ถามว่าหนุกไหมมัน มันเป็นเกมแนวอินดี้อ่ะแบบ ผมชอบนะตามตามความคิดผมผมก็ชอบนะ มันเถื่อนดีชอบตรงมันเถื่อนนั่นแหละไม่ใช่ เฮ้ยถึงถึง เข้าไม่ได้ อย่างพื้นที่พี่ไม่ชอบไอ้น้อง เฮ้ย อืมกูจะเช่ ปืนช่างเฟี้ยวฟ้าวอะไรชิ้นนี้นะ ก็ แป๊บนึงอะ นึกว่ากระจก เฮ้ย อยู่กันคนนั้นนะเล่นเหมือน เอ้ย ใครอยากมีเหลืองออกมา เดี๋ยวอ้าวค้าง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  กูโคตรเบื่อเลยเวลามาเนี้ย ไม่ใช่นะครับเพื่อนเรา ตอนนี้กูระแวงหมดเลยนะไม่ใช่อะไรหรอก แอบฉลาดนะมึงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยัดเข้ปลิว ถึงกับปลิว เจอบาซูก้ากู กู เล่นมาสองวันล็อกเก็ตจำไม่ได้สักทีต้องกดอะไรนะ shift spacebar สะบัดเมาส์ขวา มาก่อนมาก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนมึงมานี่มึงมานี่ แล้วมึงก็เข้ามาดิ มาดีแลกแลกกันไป เนี่ยได้ปะไม่ได้ได้ปะวะ ไม่รู้นะ เขาบอกเลยว่ากูเล่นเกมนี้กากมากนะ เอ้ย ออกมาดิ มาอุ้ยอุ้ยอุ้ยยุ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 ยตายตายแล้วตายแล้วเอ้ยเลือดเลือดเลือด กลับมาเป็นอมตะอีกครั้ง ทิสะบัดเมาขวาไอสัตว์ขึ้นสูงไปไม่เอาอุ้ย อุ้ยมาเป็นชุด อ้าว มึงคิดมึง จะลงมามึงก็ลงนะ เหนื่อยใจจริงๆไอ้พวกที่ลงมามันต้องเจออย่างกูใช่ไหม ฮะลงมาดิมึงลงมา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 เลยไอ้พวกลงมาเนี่ยไอ้พวกชอบเด้งเด้งเด้งอยู่ลงมาเอ้ยเกือบกดเกือบเสียดาย มึงจะอะไรนักหนาฮะฮะ เฮ้ยเฮ้ยมวยโคกเปล่ามวยโคกเหรอมวยโคกเหรอ เนี่ยพอกูวางมึงไม่ลงเออดีนะชาย มาดิมาดิมาดิโอ้โหแดกครับ โอ้ยโอ้ยแป๊บนึงจุ้งจุ้ง จุ้งจุ้งจุ้ง มันต้องโผล่ตรงไหนวะลืม ได้เอ้ามาไงวะเนี่ย แน่ไอสัตว์ไอ้แม่ง ฟอร์มเฟี้ยวเจียวต้องใส่ ออกไปเลยเพื่อน กูกูลงมาทำไมเนี่ย เฮ้ย แดก แดกครับ ชอบเข้ามานะกันใช่ไหม เจอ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 มาเยอะดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อน ดึงไว้ก่อน เฮ้ยเฮียตีกูนั่นหัวแตก น้ำแตกและแยกทางนะฮะ เออเจ็ดเคมาไงกูเดา เฮ้ย มวยโคกหลักมวยโคกหลักมวยโคกหลักมวยโคกเปล่า เฮ้ยนี่นี่นี่ ติดอย่างเงี้ย เชียดิเฟี้ยว รอแม่งมาติดกับเชียกู เฮ้ยสปาย ระเบิดแม่ง ระเบิดดิ มันมันไม่ระเบิดวะ กูจะตายอยู่แล้วเนี่ย ไม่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 มามา มาตั้งใจเล่นละตั้งใจเล่นละ เมื่อกี้ขำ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  ไปดิชายไปดิอุ้ยติดหลังคาล่วงอีกแล้วครับ ยิงยิงไว้เยอะๆยิงไว้เยอะๆยิงไว้เยอะๆ ยิงไว้เยอะๆเลือดลดปะ เฮ้ยไม่ลดเว้ย อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยน็อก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  เรายิงแซงไปเรื่อยๆยิงแซงยิงแซงยิงแซง ไม่มีใครหลงมาเลยเหรอ แต่บ้าได้ชาย ไปดิ <laughs> หัวทิ่มเลย โอ้ยลอย ไม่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  ไปดิ เอ้า อ๋อ เอ้าแล้วกูได้ใครมาเนี่ย เกมแม่งคนหลักเลย มันจะออกมาให้กูแบบว่าเมื่อกี้เห็นอยู่แต่กูไม่ตาม เดี๋ยวแม่ง โอ้โหระเบิดเยอะไปตายสี่เผา มามามา ฟึบชแวบโป้ง โอเค แม่นจริง มาดิ พูดแล้วของขึ้นพูดแล้วของขึ้นมึงเปิดประตูให้กูดิ อีเตี้ย ไอ้สัตว์ เป็นมากละมึงจะห้าวไปแล้วนะ ออกไปดิไอ้เนี่ย ไม่เคยทันชาวบ้านชาวช่องก็สักทีเลยเนี่ย มึงคิดว่ามึงเป็น spy แล้วมึงเฟี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้วเหรอ มาฟุ้งฟิงมุ้งมิงกับกูหน่อยไหมฮะ เพียงสองนัดเท่านั้น เมื่อกี้มันเห็นแวบๆนะ น่าไงนี่ไง แหม่ไอสัตว์ยังเหลืออีกตัว ต้องให้กูไปตื่นหลังใช่ไหม อุ้ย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 ตกใจ แน่ รู้มากไอ้ห่า ผมจะไปทำหน้าที่ตุ๋ยกันนะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเบ้เลยโอ้ยจอยจอยจอยเลือดเลือดเลือด เฮ้ยใครวะ เขียน แน่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนไม่ใช่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรู้เรื่อง ล่อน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  เด็ดแค่ ไอ้เหี้ยพุ่งแรงไปเด็กแว้นปะเนี่ย เดินยังไม่เจอกูเลย อ้าว มือกูไม่น่าบอดเลยเหี้ย มันไส้ จะไปฆ่ามึงด้วยมือกูเอง มันไม่ใช่มันไม่ใช่ โอ้ย รู้สึกว่าจะนานนะเนี่ยด่านนะ เฮ้ย เอ้ยเอ้ยไฟเหรอไฟไฟไฟเหรอ ไฟใช่ไหมอุ้ยน่าน อู้เดินหนีเดินหนีเดินหนีวิ่ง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  โดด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  มาดิมาดิมาดิมองมองคุยอะไรป้าแม่งเลย อย่ายุ่งกับกู กูจะไปโหดแล้วอืมอืมอืม อืมโอ้ยยัดเข้ขาหัว งงครับ ไม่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  กูต้องไม่แพ้ดิเพื่อน เอาอีโตบวกแม่งเลย ชิ นี่ไม่โดนอีก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟเยอะไฟไฟหน้าอ่ะ เจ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 ช่วยด้วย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  หนีหนีหนีเอ๋หนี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  เอ๋หนี ไอ้เนี่ยไอ้สัตว์เร็วนะมึงอะเร็วนะเร็วนะมึงอะเร็วนะมึงอะเร็วนะ กลับไปเพื่อนปากีโต้แม่งเลย โอ้โหโอเคบวกซับเฟี้ยวแต่ไม่ได้สักตัว ฟอร์มเฟี้ยวสมชื่นจริงเลยกู เหนื่อย เฮ้ยมึงเป็นใครกูเป็นนักศึกษา ตายยังวะ เอ้าเฮียเป้า อุ้ยอุ้ยจุกนิดนิดจุกนิดนิดครับจุกนิดนิด ไม่เย็ดโอ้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 กลับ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 ยอมยอมยอม เลือดกูอยู่ไหนเลือด ไปไหน นี่เนี่ย ไม่โดน สัตว์ มึงบังอาจมึงบังอาจเดี๋ยวเดี๋ยวเจอนี่กูนี่สายโหดอยู่นี่เว้ย โอ้อ้าวอ้าวทะลึ่งทะลึ่ง ทะลึ่งแล้วทะลึ่งแล้วแลกกันดีแลกกัน เฮ้ย อ้าวสัตว์ โอ้ยโอ้ย เย้ย เย้ย ใจเย็นดิ เออเออเออเจ๊เคสลบ ไม่ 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 อย่างนี้แหละ เล่นอีกห้านาทีพอแล้วผมจะขึ้นนอนแล้ว ขี้เกียจเล่นนะ ปวดตา เฮ้ยมึงเป็นใครฮะฮะฮะ ฮะ เฮ้ยโถเราจะไปช่วยเพื่อน เร็วเร็ว ไอสัตว์ไม่ใช่ เอ็น เอฟ เค จำทำไม อ๋ออ๋ออ๋อชอบอ๋อชอบอ๋อโอเคเฮ้ย อ้าวทะลึ่งทะลึ่งแล้วทะลึ่ง อ้าวโหเต็มตัวเลยสัตว์ อ้าวพวกเดียวกันลืม โคตรกังเลย เนี่ยไม่ตาย เย็ดแค่ มันเฟียวฟ้าวเลยใช่ไหมเฟียวฟ้าว อ้าว อ้าว ปิดไม่ได้ เย้ย พวกเฮียนี่ก็ตายยากตายเย็น ไม่รู้ว่ามันแดกอะไรมากัน อืม อืม ไม่ได้อีกแล้ว ไปไหนอ่ะ มาดิ มาเลย หาอะไรอ่ะ ขึ้นเลย ได้แดดสักตัวยังอ่ะ กูหิวอ่ะ อยากให้กูฟอร์มเฟี้ยว ทำไมกูยิงโดนมันมันไม่ตายวะ ฮะ แดกอะไรเป็นอาหารอ่ะ มึงไม่ตายกันใช่ไหม มึงไม่ตายกันใช่ไหมต้องให้เอาอิโต้ฟาดใช่ปะ กูมาแล้วไอ้เหี้ยติด เอ้าควาย สปายหัวควาย หนีกูจะรีบขึ้นบก ป่าแม่ง อือ จะเล่นท่ายากหรือท่าอะไรน้อง เฮีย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 มี อื้อป่าแม่งเลย สัตว์ขึ้นไม่ได้ ต้องขึ้นทางนี้แล้วสินะ เฮ้ยนี่มันลง มวยโคกอ่ะ สัตว์เอ้าเชี่ยยังไม่โดนเลย อืมมึงนี่แม่งฟาร์มฟอร์มเบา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  ไป อุตส่าห์เอาอีโต้ไล่และเฮียแม่งไม่โดนสักที เฮ้ยยิ่งเล่นยิ่งติดลม ตายตอนนี้ไปละ ขี้เกียจเล่นแล้ว เฮ้ย so อื้อหือ สัตว์เป็นสตกใจหมด แหมปืนร้านอีกอ่ะ ที่มีสายโหดปะเนี่ย โหดไปทางไหนเนี่ย เฮีย เอ้ย เฮ้ย โอ้ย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 ตาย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  เฮ้ยไม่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 กูต้องไม่ทำให้ผู้ชมผิดหวังกูต้องไม่ตาย โอ้ยมีรออย่างหวุดหวิด เติมด้วยเติมด้วย มากูพร้อมรบแล้ว ล่อน กูมาช่วยพวกมึงแล้ว เข้าไม่ได้ ต้องขโมยมาให้ได้ ไปแบบนี้ ใครอยากมีเหลืองกับผมมั่ง นี่ออกทางนี้ด้วยเล้าไปดิ เฮีย โอ้โอ้ไม่ออกแล้วทางนี้ ก็ นะฮะ ก็ขอแค่นี้ก่อนละกัน เพราะ ผมไม่ไหวแล้วง่วงนะฮะ ก็ เป็นเกมขอฝากไว้เลยว่าเป็นเกมที่หนุกมากนะฮะ ก็เพลินดีเวลาเล่นนะแต่อย่าเล่นตอนง่วงนะเล่นตอนง่วงไม่น่าเบื่อ เล่นตอนสว่างสว่างเล่นยิ่งเล่นกับเพื่อนนะเปิดห้องเล่นกันเองอะมันเชื่อผมดิ นะก็ ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ